เจ็ดสิ่งที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับชิวาว่า ชิวาว่า สุนัขตัวน้อยตาโต ที่มีใบหน้าแสนน่ารัก บ้องแบ๊วได้ใจคนรักสุนัขทั่วโลก และยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่เกี่ยวกับน้องหมากระเป๋าพันธุ์นี้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และคลิปนี้ก็ได้นำเรื่องราวความลับเฉพาะของชิวาว่ามาบอกเล่ากันครับ หนึ่ง เป็นสุนัขตัวเล็กแต่ใจใหญ่ หากคุณจะเลือกสุนัขสักตัวมาเป็นเพื่อนคู่ใจ ก็อย่ารีบตัดสินใจอะไรจากภายนอกนะครับ เพราะถึงแม้ว่าภายนอกของสุนัขพันธุ์ชิวาว่าจะดูอ่อนหวาน นิ่งๆ และไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบตัวสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วชิวาว่านั้นเป็นสุนัขที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ และยังมีความกล้าหาญกว่าที่คุณคิดเอาไว้มากนะครับ ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมจึงบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจชิวาว่าจากภายนอกนั่นเอง สอง สุนัขตัวจิ๋วอย่างชิวาว่ามีอายุเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า ปีกันเลยทีเดียว และบางตัวก็อาจจะมีอายุยืนยาวกว่านี้ นั่นเป็นเพราะร่างกายของชิวาว่านั้น แข็งแรงมาก และไม่ค่อยพบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับสุนัขสายพันธุ์อื่น เนื่องมาจากชิวาว่าเป็นสุนัขที่มีนิสัยร่าเริง ไม่ค่อยมีความเครียด จึงทำให้มีสุขภาพที่ดี และมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมที่จะทำให้เจ้าของมีความสุขไปกับพวกมันอีกด้วย สาม ซื่อสัตย์กับเจ้าของมาก สุนัขพันธุ์ชิวาว่าก็มีนิสัยที่รักและซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของตัวเองมากๆเช่นกัน ดังนั้นชิวาว่าก็จะมีความสุขมาก หากคุณรักและเอาใจใส่มันเพียงตัวเดียว แต่ถ้าหากคุณกลัวว่าชิวาว่าจะเหงา อยากจะหาสุนัขมาอีกสักตัวสองตัว เพื่อมาเป็นเพื่อนเล่น ก็ควรเลือกสายพันธุ์เดียวกันกับชิวาว่าเอาไว้จะดีกว่านะครับ เพราะพวกมันจะยินดีต้อนรับสุนัขสายพันธุ์เดียวกัน มากกว่าสุนัขต่างสายพันธุ์นะครับ สี่ เป็นเพื่อนที่ตายแทนได้ ถ้าหากว่าใครได้ก้าวเข้ามาอยู่ในใจของสุนัขตัวเล็กสายพันธุ์ชิวาว่าแล้ว พวกมันจะไม่มีวันปล่อยให้คุณต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน เพราะชิวาว่าจะจับตาสังเกตคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหน เสมือนเป็นเงาตัวน้อยๆที่คอยตามคุณนั่นเอง นอกจากนี้พวกมันก็เต็มใจทำตามคำสั่งของคุณ โดยไม่มีการขัดขืน หรือแสดงอาการก้าวร้าวอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าลืมเอาใจใส่ และให้ความรักกับพวกมันอย่างเต็มที่ เหมือนกับที่สุนัขพันธุ์ชิวาว่ามอบให้คุณด้วยนะครับ ห้า เป็นสุนัขตัวโปรดของเหล่าเซเลบ สุนัขพันธุ์ชิวาว่าถือเป็นสุนัขที่ออกกล้องกับเหล่าเซเลบบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสาวไฮโซสุดเซ็กซี่อย่างปารีสฮิลตัน หรืออดีตนางเอกสาวที่ผันตัวไปเป็นผู้กำกับอย่างรีสวิเซอร์ปูน ก็มักจะอุ้มชิวาว่าตัวโปรดออกมาปรากฏตัวพร้อมกับพวกเธอบ่อยๆ และถ้าหากย้อนกลับไปอีกนิด ก็จะเห็นว่าสุนัขพันธุ์นี้ยังเป็นสุนัขที่เจ้าแม่วงการหนังอย่างมาริลีนมอนโรสนใจอีกด้วย ซึ่งเหตุผลเพียงแค่นี้ก็พอจะทำให้คุณสนใจชิวาว่ามากขึ้นหรือยังครับ หก ฉลาดเป็นกรด ชิวาว่ามีนิสัยกระตือรือร้นและมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงทำให้พวกมันสามารถพัฒนาทักษะต่างๆและเรียนรู้สิ่งรอบตัวได้อย่างรวดเร็วแต่พวกมันก็มักจะทำตรงกันข้ามเมื่อรู้สึกเบื่อหรือเซ็งซึ่งถ้าหากว่าชิวาว่าของคุณมีอาการแบบนี้คุณก็ควรเอาใจใส่และดูแลพวกมันเป็นพิเศษขึ้นอีกสักนิดนะครับเพียงไม่นานชิวาว่าของคุณก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ เจ็ด ไม่ชอบอากาศหนาว ถึงแม้ชิวาว่านั้นจะมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์แค่ไหนก็ตามแต่บางครั้งชิวาว่าก็ไม่สามารถเอาชนะอากาศที่หนาวเย็นได้นะครับเพราะฉะนั้นหากที่บ้านของคุณเริ่มมีอากาศหนาวเย็นก็อย่าลืมหาเสื้อผ้าอุ่นๆใส่ให้พวกเขาด้วยนะครับเพราะอากาศที่หนาวเย็นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคข้อกระดูกเสื่อมถ้าสุนัขของคุณมีอาการข้อเสื่อมแนะนำให้หาแอนตินอลมาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขแนะนำให้ทานควบคู่กับแคลเฟล็กเพราะจะช่วยเพิ่มน้ำในไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมจะช่วยทำให้น้องสุนัขฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติอีกครั้งด้วยรักและหวังดีวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ